ครับวันนี้ทีมงานวิรัชเซอร์วิสนะครับ ก็ได้เข้ามาแก้ไขระบบทีวีดิจิตอลนะครับ ที่อาคารรัตนาแมนชั่นนะครับ อาคาร 1 และอาคาร 2 นะครับ อาคารละ 75 ห้องนะครับผม ตอนนี้สัญญาณที่อาคาร 1 ลองจูนที่ห้องแล้วนะครับ สัญญาณมานะครับ power ในห้องสุดท้ายอยู่ที่ 50 dB นะครับ เสารับก็ติดตั้งไว้ที่อาคาร 1 นะครับ นี้ก็เป็นอาคาร 2 นะครับ อาคารละ 75 ห้องเท่ากันนะครับ รวม 2 อาคารก็ 150 ห้อง รัตนาแมนชั่น โอเคครับ